ภาษา
ฮะ
ภาษา
ดุ
มาร์ท
มาร์จุ
ขุน
พล
เออถูกว่าชุติ
มา
คิมจิน
วู
เฮ้ยเกือบนะชยา
ดา
นัทธะ
พล
ภูทัศน์
เบิร์กเหรอ
เดชา
ใครอ่ะเดชา
เดช
ทนายมั้งทนายเดชา
อาชิระ
อาชิระวิทย์
จัง
จังอะไรอ่ะ
จังไง
จังสี จังสี
พีมวะ
ฮะ
พีมวะ
พิมวรา ไม่รู้เลย คือ
ก่อนครับ